สวัสดีจ้าทุกคน อันนี้ก็เป็น แครอทนะจ้าทุกคน แครอทแล้วก็แตงกวาจ้าทุกคนจ้า Luan จะมาตำแครอทผสมกับแตงกวาจ้าทุกคน ที่ Luan ได้ขูดไว้เรียบร้อยนะจ้านี่จ้ะ แครอทสดๆแตงกวาสดๆจ้าทุกคน Luan ก็จะนึ่งข้าวเหนียวนะจ้าทุกคน ข้าวเหนียวนี้ก็ เป็นข้าวเหนียวที่ส่งมาจากเมืองไทยจ้ะทุกคนที่เอามาขายที่นี่เนาะ Luan ก็จะนึ่งแล้วก็จะกินกับ ตำแครอทใส่กับแตงกวาจ้ะทุกคน ตำแตงใส่แครอทก็จะมีเครื่องปรุงอย่างนี้นะจ๊ะทุกคนที่ Luan ปรุงนะจ๊ะก็มีมะเขือเทศแล้วก็มีมะนาว พริกสุกแห้งจ้ะเพราะว่าไม่มีพริกสุกสดนะจ๊ะ ก็เลยใส่อันนี้กระเทียมนะจ๊ะทุกคนแล้วก็มีปลาร้า หรือปลาแดกที่อยู่ในขวดนะจ๊ะทุกคนแต่ Luan ไม่ได้เอาขึ้นมา ให้ทุกคนดูเนาะจ้ะ กับข้าวเช้าวันนี้จ้ะทุกคนจ้า มาจ้ะกินข้าวเช้าด้วยกันนะจ๊ะทุกคนขอบคุณมากนะจ๊ะทุกคนที่มารับชมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้ะ